นะคะตำรวจน้ำจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้มีการจับกุมในส่วนของเรือประมงเวียดนาม1ลำนะคะพร้อมลูกเรือ5คนค่ะขณะที่ลุกล้ำเข้ามาทำประมงในน่านน้ำไทยค่ะ เรือตรวจการหมายเลข817พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะชุดตรวจจับกลุ่มออกตรวจลาดตระเวนในทะเลพื้นที่ละติจูด6องศา53ลิบดาเหนือลองติจูด101องศา50ลิบดาตะวันออกห่างจากปากร่องน้ำบางราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสประมาณ26ไมล์ทะเลพิกัดดังกล่าวได้พบเห็นเรือสัญชาติ ไม่ทราบสัญชาติค่ะแล้วก็มีลักษณะไม่เหมือนกับเรือประมงสัญชาติไทยไม่ชักธงไทยนะคะกำลังทำการประมงอยู่ในเขตสิทธิการประมงของไทยค่ะ
ค่ะทางด้านพันตำรวจโทสรันวิทย์นะคะหัวหน้าชุดจับกุมค่ะก็ได้ สั่งการนะคะให้นำเรือยางท้องแข็งค่ะออก
ทำการตรวจสอบใกล้ๆนะคะพอเข้าไปใกล้กับเรือลำดังกล่าวค่ะก็ปรากฏว่าพบเห็นนะคะเรือลำดังกล่าวนี้ค่ะกำลังทำการประมงชนิดคลาดปลิงจึงได้ให้สัญญาณค่ะเพื่อเข้าทำการเทียบเรือและขอทำการตรวจค้นแต่ว่าเรือลำนี้ค่ะมีพฤติการที่หลบหนีกระทั่งเรือยางท้องแข็งนะคะเข้าทำการจอดเทียบกับเรือลำดังกล่าวได้ค่ะพร้อมกับแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำขอตรวจเอกสารเรือคนประจำเรือทั้งหมดแต่ว่าไม่สามารถที่จะฟังนะคะในเรือทั้งหมดเลยค่ะไม่มีใครฟังแล้วก็พูดภาษาไทยได้แล้วก็ไม่มีเอกสารใดๆมาแสดงค่ะจึงได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นพบเห็นนะคะพบเป็นเรือประมงเวียดนามลุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตสิทธิประมงของประเทศไทยจึงจับกุมค่ะนำตัวพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนราธิวาสดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ